หนึ่งอ่ะสวัสดีครับพอลลี่ครับ
หวัดดีครับหวัดดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาวันนี้มาตามเลขร่วมน้อยพอลลี่นะครับเลขเจาะน้อยนะครับกับมีผลงานเรื่อยๆพี่น้องเห็นเนาะพอเห็นแบบเก่ากับเขาดีคือเก่านะครับ FC ว่านะครับ
มีเพิ่นทักมาอยู่ว่า อั่น อยากได้แค่สามน้อยมันหาซื้อยากหั้นนะ
อืม
แล้วบัดนี้ผู้ อั่น อีกซุมหนึ่งเพิ่นว่า อั่น อยากได้ทั้งหมดทั้งหมดอยู่นะก็เลย
อืมมันก็มีผู้
เลยสั่งใจครับ
ก็มีผู้เขาเจ้าหาซื้อได้กับผู้หาซื้อบ่ได้
คันผู้ ครับคันผู้อยากได้แค่สามน้อย อั่น VIP ไอ้ปกติ แล้วก็ไอ้พิเศษนี่
พิเศษ
อืมเอาง่ายๆหมดเลยตัดสินให้
ก็ให้เพิ่นเลือกเอา
เออนั่นแหละ
ดีกว่าเนาะ
ตัดสินง่ายๆว่าเจ้าอยากเรียนสามน้อยเจ้าก็เรียกเอาสามน้อยเรียน
เออ แม่นๆ
อันส่วนนั้นเจ้าไม่ต้องเรียน
เออแม่น
ก็คือจบเนาะ
มีผู้อยากได้นะก็เลยเฮ็ดลงไปเนาะครับ
อ่านะครับ แต่ว่าบางคนเพิ่นก็มักสะมักฮอดบ่สุอันเนาะครับ
ครับ ๆ
เขาก็ต้องใส่มักกันได้เรียกกันนั่นซะ
ครับ
ต้องไปทุกเทียงกันอย่างเนาะ
ครับ
เอาโชว์ผลงานพอเลยของวัน
ของมื้อวานนี้วันที่ 19เด้อครับเด้อ เอาผลงานของวันที่ 19 มาให้เบิ่งครับ
เขาศูนย์หกเนาะ
ว่ามันเข้าบ่ครับ
ศูนย์หกเก้าเก้านะครับ กับศูนย์หนึ่งเด้อนะครับก็ถึงสามอันนะ
ครับ ครับ
อืมชุดร่วมก็ขึ้นร่วมนะครับบ่ได้ว่าเจาะจงตัวใดตัวหนึ่งเนาะ
ครับ อันนี้คือชุดรวมครับ
แต่ว่าก็ แต่ว่าก็มีแยกให้นิดนึงคือว่าราชการเฉพาะกิจกาชาดก็เป็นชุดบน
ครับ
พิเศษปกติก็เป็นชุดล่าง แต่ก็สามารถออกทั้งบนทั้งล่างสลับกันได้คือเอา
ครับ
เอาง่ายเนาะอ่าตามนี้ครับว่าเดี๋ยวมาเบิ่งชุดจอพอลี่เขาบ่ว่านะครับ ชุดจอตัวใดเขาเอาแม่ตุ้ยบอกเด้อบัดนี้อ่านให้เพิ่นฟัง ตัวใดเขา
มีตัวเข้าบ่นี่
ลาวสตาร์ ห้าห้าสอง
มาแมนเขาเด่นเขาเด่น
โอ๊ย เอาเอา
เขาเด่น
หา
เอาเขาเด่นห้า
เอาอ่านแต่ตัวเขา
อ่ะ
เอาตัวเข้าติ
เด่นหา
ครับ
เขาเด่นห้า
ชุดนี้เขาเด่นห้าเนาะครับ
เขาเด่นห้า เข้าหม้องเดียวทำไม
เด่นเด่นนี่สำคัญเด้นะครับ
เด่นห้า
สามารถจับให้เขาถือได้เขา
โอ๊ย มันไปเข้าอันนั้นหมด
เอ่อเขามีตัวมักเขาก็เอาเด่นไปใส่เนาะพอดีเนาะ
อันนี้ชุดยอดนิยมครับ พิเศษปกติ VIP ครับ
อ่ะหมดเลยสิว่าฟังเด้อนะครับก็คือสองสี่เพิ่นให้มาสามตัวนะครับสองสองสี่เนาะพอดีเนาะ
ครับ
มานี่มันไปเข้าสองสี่นะครับในชุดสามตัวเนาะนะครับ
ครับ ครับสามตัว
ส่วนหกศูนย์มีในนี่นะครับ ในหกตัวเพิ่นเพิ่นบ่ได้จับให้เนาะพอดี
ครับ ครับ
อันนี้ผู้ใดมักจับเองก็คงจะมีโชคกัน
ครับ
ส่วนสามตัวนี่นะครับเพราะว่าเรียกว่ามีในชุดหกตัวเนาะ
ครับ
นะครับก็คือศูนย์เจ็ดหกนะครับ มีศูนย์มีหกมีเจ็ดเพิ่นจับบ่ถือก็พี่น้องให้จับเองก็คงมีโชคนะครับ
ครับ
แต่ว่าเลขเด่นเพิ่นเข้าหนึ่งเลขเด่นเข้าสี่นะครับแม่นว่าเลขเด่นเพิ่นเข้าแม่นว่านะครับเห็นให้เห็นว่าเลขเด่น
ชุดนี้เลขเด่นก็เข้าดีนำ
ก็ สามารถจับเองได้เนาะพอดีเนาะ
ครับ ครับ ให้มองเลขเด่นแล้วไปจับเอาครับ
ครับผมอ่ะเอาลงเลยครับก็ถือว่าสุดยอดคือเก่านะครับสำหรับในทางพอลี่ครับสามตัวก็มีมากแต่ว่าจับบ่ได้นะครับ พี่น้องผู้ใดจับเองเก่งก็เอาหกตัวพอลี่จับเอา
ครับ
อืมหรือพี่น้องมีในใจมักได้เด่นพอลี่แล้วจับเองก็ได้คือกัน แต่ว่าพอลี่ไขมาสี่ตัวก็ถือว่าเขาดีคือกันอยู่เนาะพอลี่เนาะ
ครับ ครับ
อืมแต่ถือตัวตรงก็ถือตัวกลับเราพอลี่ของมันหรือเบิ่งตัวละ
ตัวตรงครับ ตัวตรง
ตัวตรงมันมาตัวไหนเอาโชว์ไหมนะอืมตัวเก่าเนาะ
เอาอันนั้น VIP
เออ นี่นี่ว่าว่าตัวเขาว่าตรงตรงแบบไหนวะเตี้ย
VIP ศูนย์เจ็ดหก
สองสี่ก็คือสองสี่เล่นมาพี่ว่าได้มันตัวกลับมานี่
ครับตัวหน้าก็ต้องมีตัวหน้านำ
นี่ตัวผลออกนะครับสามศูนย์หกสองสี่ตรงโตมันว่าพอลี่
ครับ ครับ
นั่นแหละครับ นี่แหละพอดีมันเนาะอืมๆพอดีเรียกพอดีพยายามเฮ็ดแบบตรงตัวเนาะนะครับ
ครับ ครับ
พี่น้องก็ต้องสังเกตจังหน่อยว่ามันมีชุดสามตัวต่างหากนะครับ ชุดสามตัวแล้วก็ชุดไหมาสี่ตัวเนาะพอลี่เนาะอืมอ่ะเอาลงเลยครับพอลี่เอาเป็นว่าเข้าใจกันเนาะเอามาเบิ่งชุดร่วมในงวด นี่กันเลยนะต่อเลยนะครับวันที่เท่าไหร่พอลี่
วันที่ยี่สิบครับ
วันที่ยี่สิบด้วยนะครับ ชุดร่วมเนาะ
ชุดรวมวันที่ยี่สิบเด้อครับ
อืม
สัญลักษณ์ฮานอย
อ่ะอ่ะโชว์เลยนะครับเด้อเอาไม่ตุ้ยอ่านมาเนี่ย
อันนี้ชุดร่วมบ่ชุดร่วมเจ็ดสี่สามศูนย์จับคู่สามเจ็ดศูนย์สี่สี่สามเจ็ดศูนย์พิเศษปกติ VIP เจ็ดหนึ่งสี่หกจับคู่สี่เจ็ดหกหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งสี่เลขเบิ้ลเจ็ดเจ็ดแปดแปดเด้อค่ะ
อ่ะตามนี้เด้อนะครับ
อันนี้ อันนี้จะพาตีเป็นเลขเด้อครับนี่เป็นสัญลักษณ์ของฮานอยครับ
อิหยัง กากบาทแม่นดาวลูกดาว
อ่ะตามนี้เด้อนะครับจับเองเด้อพี่น้องจับเองก็ได้มือมักพอดีจับให้ก็เขาดีกันเนาะพอดีเนาะ
ครับผม ครับผม
ว่านก็มีผลงานถึงสามอันนะครับสามจุดเนาะอ่ะมาถึงจุดเจาะพอดีนะครับวันนี้ ชุดลาสตากาชาติเฉพาะกิจนะครับผู้ได้หาซื้อได้ก็ซื้อผู้ได้หาบ่ได้ก็แล้วไปเนาะพอดีเนาะ
ครับ มี มีผู้หายากแล้วก็มีผู้หาได้นำอยู่ ก็เลย ก็เลยได้วางให้เพิ่นนะครับ
ครับ เอานะครับก็จะมีชุดลาสตาร์เนาะจับมาให้นะครับสามตัวก่อนสี่เก้าศูนย์เป็นสามตัวบนนะครับบาดนี้จับมาสองตัวเนี่ย เป็นทั้งบนทั้งล่างนะครับ หาซีศูนย์เก้าหาเก้าสี่เก้านะครับ เด่นหานะครับเบิ่งเลขดาวเนาะเป็นเลขเด่นเนาะเขาเรียกเนาะ
ครับ
เฉพาะจิตนะครับสามสองหกนะครับ เด่นสองนะครับ อืมจับให้กับสามสี่เก้าหกสิบเก้าสี่สองนะครับ มาในกาชาตินะครับจับไปสามตัวศูนย์หกศูนย์หกศูนย์นะครับจับไปสองตัวหกหกแปดศูนย์หกสี่สี่ศูนย์เลขเด่นคือศูนย์นะครับ นี่หกตัวเขาสามารถจับเองได้เด้อนะครับเนี่ย พอรีเห็ดตัวหน่อยลงให้เพียบ่เป็นไรหูไรตาเนาะพอรีเนาะ
ครับ ครับ ครับ
อ่ะตามนี้ครับแคปหน้าจอไว้อ่ะพอรีบันหนึ่งโชว์ชุดเจาะ
อ้าว คุณสุยเป็นจั่งใดนี่ เข้าห้องเรียนนี่
รับ
สังเกตบ่ว่าครูสอนหยัง
อืม
มันต้องสังเกตเดะ
เอาถือไม้ด้วยเป็นคุณครู่ด้วยวะเนี่ย
หาวแต่เช้าเลย
เอาไปตัวอ่านมาเนี่ยชุดยอดนิยมเนาะ
ยกขึ้นอีก
ชุดยอดนิยมครับ
พิเศษสามแปดหนึ่ง เด่นสาม
เด่น ครับจับให้
จับให้แปดเก้าหกสามหนึ่งหกเก้าสี่ ปกติศูนย์แปดศูนย์จับให้สองศูนย์สองสอง สองแปดศูนย์ศูนย์เด่นสอง VIP แปดสามสามเด่นสามจับให้สามหนึ่งศูนย์สี่แปดศูนย์หนึ่งสี่แค่นี้เด้อค่ะ
อืมนะครับ เอาพี่น้องเบิ่งเด้อนะครับให้พี่น้องมักเด่นเนาะมักเบิ้ลเนาะก็สังเกตได้นี่ว่าเป็นสองลายตัวเลือกก็ชื่อมาเด่นเนาะเป็นสองสองสังเกตนะครับให้พี่น้องจะมักจับเองก็จับได้นี่เนาะนี่นะครับพอดีไม่มีสามสามพอดีกันมาสามสามเนาะ
ครับ
นะครับมีสังเกตเบิ้งวิธีเบิ้งเด่นนะเบิ้งเลขเบิ้ลเอาไงต่อไปนะพอดีเนาะ
ครับครับ
อืมให้เออพี่น้องว่าบ่มักเบิ้ลก็มาหาจับใส่เองก็ได้แต่พอดีว่าสามแปดมาพอดีเราจับสามแปดเองก็ได้เห็นมั้ยเนี่ยนะครับ เอาสามแปดมาเทียบสามสามก็ได้เนาะพอดีเนาะ
ครับครับ
อืมเพราะว่าเขามีเบิร์ดมาให้สังเกตมันสิ
เรามีเบิลมาให้อยู่ครับ
เออมันจะมีเบิร์ดในชุดมันอยู่เขาไม่อยากเอาแบบตั้งสองสองสิพี่น้องว่าเอากันดีเป็นแปดศูนย์พอดีว่ามีบ่แปดศูนย์สิก็เอาเองก็ได้นะครับ หรือจะเป็นสองแปดสินะครับ อืมอ่ะตามนี้
แต่ผู้หาเลขเบิลก็สิง่ายขึ้นเพราะว่าคันมีเบิลใส่จั่งค่อยเอาเบิลครับ
อืม ครับผม
มันสิเป็นคือจั่งตอง 20
อืม
20ก็จับให้แค่00ซื่อซื่อเดะ แต่ว่ามันแฮ่งที่จริงมันตอง
ตองเลยเนาะที่ตำแหน่งเนาะเหมือนเนาะโอ้เสียดายเนาะเอานะครับก็ถือว่าผลงานดีเด้อนะสำหรับพอลี่ก็ฝากไว้พี่น้องติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าเด้อนะครับเรามีสองช่องทางติดตามเนาะเอาไหมตัวรายงานตัว
เลขเลขเบิ้ลมันซื้อง่าย ช่องแม่ตุ๋ยรวยรายวันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อค่ะ
ครับผมอ่าก็มีมารวยปันโชคนะครับอีกช่องทางหนึ่งเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มารวยช่วยได้นะครับ เป็นเลขรัฐบาลไทยเอาฝากติดตามสามช่องทางนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนพอลี่ก็ให้เสมอนะครับผู้ใดมักก็ให้มีโชคมีชัยกันโชคมันสุขสุขคนเด้อนะครับสำหรับในทางของพอลี่วันนี้ก็ตามมือเก่าเอาพอลี่ช่วยชุดร่วมทีหนึ่งครับ อืม
คือพ่อใหญ่ลีบ่ขัดใจผู้อยากได้จั่งใดให้จั่งซั้นนะครับคันผู้อยากได้น้อยแค่ยอดนิยมนี่ก็ก็เราตัดสินใจเอาก็ได้ครับ
ครับ อ่ะชุดจอเลยพอลี่ครับบัดนี้ชุดจอนะครับชุดลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาตินะครับอืมตามนี้นะครับเนาะแคปหน้าจอไว้พี่น้องนะครับ
ชุดเจาะลาวสตาร์
จะไม่ได้พลาดโอกาสนะครับอ่ะวันนี้พอลี่ชุดยอดนิยมนะครับ อืม
ชุดยอดนิยม
อืม
พิเศษปกติ VIP ครับ
ตามนี้นะครับเนาะอืม
ฮ้วยบ่ทันได้กินข้าวบ่คือหลุดหน้าหลุดหลัง
ลง ถอยลงอีกจักหน่อย
อ่าลงนิดนึงนะครับอ่าตอนนี้แคปหน้าจอไว้ครับจะชมมันมันๆนะพอลี่เด้อนะครับขอบคุณเวลาติดตามเราชมครับเอาพอลี่ลงเลยครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ